ได้เรียนรู้นะครับว่าทัศนคติกับการฟังการรับรู้ข้อมูลการเข้าใจในในมิติของของความคิดของผู้อื่นเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีมากๆครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าว่าคอร์สวันนี้ทำให้เราทราบจริงว่าการฟังมันมีอานุภาพขนาดนี้ คือแบบจากที่เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดนะครับแล้วอาจจะฟังฟังเก่งนะครับเราก็คิดตัวเองงั้นแต่พอมาฟังในคอร์สนี้รู้สึกว่าเฮ้ยการฟังมันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับงั้นความรู้ในวันนี้บอกได้เลยว่าแบบถ้าไม่ได้เข้ามาในคอร์สนี้จริงๆนะบอกได้เลยว่าไม่มีทางรู้เองได้เลยว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยเอาไปต่อยอดยังไง
คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ตอบโจทย์ได้ว่าบางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้จากการแค่เริ่มต้นเป็นคนที่เป็นนักฟังนะคะสิ่งที่มาเรียนในวันนี้บอกได้กับตัวเองเลยว่า วิธีคิดที่เราได้ค่ะมันเกิดวิธีการปฏิบัติที่แบบ เราได้รู้เลยทันทีเลยว่าที่เราผ่านมาค่ะอาจารย์บอกได้หมดชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเราอะ ปฏิบัติไม่ถูกตรงไหน แล้วสิ่งที่เราจะกลับไปปฏิบัติต่อแล้วทำได้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างมากมายอ่ะแค่เริ่มต้นจากการฟัง
ปกติเป็นคนส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าฟังไม่เก่ง แต่เหมือนกับว่าเราจะใช้วิธีการเดาใจ หรืออ่านใจคนอื่นจากความรู้สึกที่เราเอ่อพอใจเขาบางครั้งเนี่ยกับบางคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่รักเขาจริงๆเนี่ยเราคงทำไม่ได้ในบางในบางคน แต่วันนี้ได้ในมุมที่ว่าเมื่ออาจารย์แสงธรรมมาแนะนำในส่วนของแบ่งเป็นมิติมิติให้ มันเลยทำให้เราชัดเจนขึ้นว่าถ้าวันนี้เราจะคุยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนได้
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครนะครับบางครั้งเรารู้สึกเราฟังเราฟังได้แล้วนะครับเราทำได้ดีแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยมิติของการฟังมันสำคัญมากๆครับเพราะในวันนี้ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองได้นะครับและผมเชื่อว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ดำเนินในชีวิตประจำวันและสามารถมีความสุขได้จริงๆ